การก้าวกระโดดเขย่งหรือก้าวขยับเท้าแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ก้าวกระโดดเขย่งไปเป็นแถว
หนึ่ง สอง สาม
ขั้นที่ 2 ก้าวกระโดดไประหว่างเพื่อนๆโดยไม่ชนกัน
หนึ่ง สอง
ขั้นที่ 3 ก้าวกระโดดเขย่งเลี้ยวไปมา
หนึ่ง สอง สาม
ขั้นที่ 4 ก้าวกระโดดช้าหรือเร็วเมื่อได้ยินสัญญาณ ขั้นที่ 5 ก้าวกระโดดเขย่งไปยังจุดที่กำหนดภายในกำหนดนับ 5 1 2 3 4 5
การเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา เป็นการเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยวนจากซ้ายไปขวา การเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา เป็นการเคลื่อนที่เป็นวงกลม โดยวนจากซ้ายไปขวา วิธีเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกานะคะ แบ่งเป็น4ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1ให้เด็กยืนเป็นวงกลมห่างกันพอสมควร แล้วเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา โดยวนจากซ้ายไปขวาตามจังหวะค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้เด็กยืนเป็นวงกลมห่างกันพอสมควร และจับมือกันไว้ แล้วเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา โดยวนจากซ้ายไปขวาตามจังหวะที่ให้ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ฝึกกิจกรรมตามข้อ1ขณะเคลื่อนที่ให้ตบมือไปพร้อมจังหวะดนตรีค่ะ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา ยาวเรียกว่างวง สอง งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ขั้นตอนที่4นะคะ ฝึกกิจกรรมตามข้อ2โดยเคลื่อนที่ตามจังหวะดนตรีค่ะ
ควงแขนแล้วหมุน ให้คล้องแขนโดยใช้ข้อศอกคล้องกับคู่ฝึก เป็นศอกซ้ายหรือศอกขวาก็ได้ แล้วเดินหรือวิ่งหรือฮอปเป็นวงกลมพร้อมกับคู่ วิธีการควงแขนแล้วหมุนสวิง แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ให้เด็กฝึกเดินหรือวิ่งกระโดดเขย่งหมุนรอบตัวไปทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างค่ะ
1 2 1 2 0 9 9 1 2 หมุนกลับไปกลับมา
ขั้นที่ 2นะคะ ให้เด็กจับคู่โดยเอาข้อศอกขวาคล้องกับข้อศอกขวากับคู่ ข้อศอกซ้ายคล้องกับข้อศอกซ้ายกับคู่
อ๋อ
แล้วให้เดินวิ่งหรือกระโดดเขย่งหมุนไปพร้อมๆกับคู่ค่ะ
ไปหมุน หัวก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปขอสอบได้
ให้เด็กจับคู่เอาข้อศอกคล้องกับคู่ทำเหมือนกิจกรรมที่2แต่ให้พร้อมกับจังหวะที่ให้ค่ะ ขั้นที่ 4 ฝึกเหมือนกิจกรรมที่ 3 ใช้เพลงโดยทำให้ลงจังหวะ